มาสักกระเบิก
สุภวัฒน์ Channel
มัน
ไม่มี intro
ไม่ดีว่ะไก
มาสักกระเบิกไม่เอา
มันไม่เหนียว
เชื่อกูมันเหนียวจานนี้มันเหนียว
เอาโจเซ่ได้ไหมเมียว
มาสักกระเบิกวะ
เปิด
มาสกเบิก
อ่ะมาสกปล่อยเลยอ่ะ
มาเจลาโน
เออ
มา
เจลาโนเอา
ไอ้นั่นอะ
ลาเจลาดี
เออเจรหัสอะมีไม่ใช้วะเศร้าโอ้โห
ลา เออ
เครียดเลย
ไข่อ่ะ
มีเจราดไม่ใช้09ด้วย
เอาลูกากูเข้าแทนนี้ดิตอเลสเนี่ยลูกากูลูกู
เฮ้ยตอเลสไม่เอาตอเลสไม่เอาอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยน
เอาลูก เออเปลี่ยนกด
อย่าเปลี่ยนโอ้โหไอ้น้อง
เดี๋ยวจะได้
ให้กูหายใจก่อนแป๊บ
เอาตอเลสมาตอเลสลง
นี่ไหนเงี้ย เอา
ออเลสไม่เอาเอาดาเลนเบนด้วย
ดาริมต้นเบน
โอ้
มึงเอาโซเลสไปเล่นกลางอะ
ในทีมนี้ทีมโซนนี้ทีม
มึงกดดิเมสซี่ปีอะไรวะผมแม่งเท่จัง จริงไม่เข้า
ต้องกดดันเลย
อ๋อ เฮ้ย
ถ้ามันคำว่าออดิชั่นขึ้นมาสิ
ฮะอะไรออดิชั่น
ข้างบน
ข้างบนไหน
ได้อ่านอยู่ไหมเนี่ยได้อ่านอยู่ไหมเนี่ย
อัด
ทำไมเราแหลก
มาแล้ว
สีเป็นเพราะมึง อันนั้นใช่ไหม
ค้าง
ไข่
โอ้ โอ้โห
โอ้ โหไม่ไหววะ
เยโด
กดส่งกดส่ง
ทรง
เดี๋ยว
เฮโด
เรายังแหลกอยู่ไหมเนี่ย
โอ้โห
และ
หลุดไปแล้ว
เราเพิ่งเห็นเลยมันด็อกกี้เปิดบอลเอง เห็นรู้กับกู
กดส่งกดส่งกดส่งกด S ดิ
เอสเอส
กด S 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 กดส่ง
เอสเอสเอสกดเอส
ส่งดิ
เอา
ชิบหายมันเหลือลูกนี้ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเลวันดอกกี้วิ่งไปแล้วเลวันดอกกี้วิ่งไปเอา
เอานะ
รอย
กูวิ่งไปไหน เอา
ไม่ส่งกันน่ะส่ง
ตอนนี้เมสซี่วิ่งมา
น่ะ
เอา
เข้ายัง
แล้ว
กูหลุดยังเนี่ย
เบลยิงใช่ไหม เดี๋ยวมันแลกว่ะ
เอาทำไมกูยังไม่เห็นยิงเข้าเลยเข้าแล้วเหรอเอา เอาเบลยังไม่เข้าเอา
บอกแล้วมันแหลก
เบลยิงเข้าแล้วโอเค
ได้ไหมวะเฮีย
มาแล้วเอาจอดำนะ
มาส่งมาส่งมา
ส่งดี ไปหายแล้วไหน
ไปเลยไม่แหลกอ่ะ
อ้าว เมสซี่ 09
ใครเนี่ย เลย
อะไรอะตัน ปีนี้ไว้เอาเดี๋ยวไป
น่าจะเป็นแก้
อย่างเนาะ
ไม่เก่งอ่ะนะ
ส่ง
ส่งส่งตัวล่างตัว
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดีไหมวะ
วัน
โอ้ย แดงแน่นอน
ออก
ต้นตีอะไรมึง
ก็ถามว่าปั่นได้ไหมบอกไม่ปั่นไม่ปั่นแล้วก็ยิงตรงเลยเนาะ
กูบอกไม่ต้องไม่ต้อง
ใครเต็ม
ไอ้บอใครวะบอบตอปะเอา
เวลาที
ครับ
ส่ง
เล่นเนี่ยเล่น
โอ้
นะมันเปิดโง่ๆไม่เป็นไรเรามั่นใจในโกเว้ยโอ๊ย
ส่งส่งส่งได้ไหม ส่งส่งสวย
กู
ตั้ม
เอ้ยกูมง
โอ้เกือบเข้า
ตัว
ไอตัวดีแต่คนเล่นแม่งกาสัตว์อะ
เหมือนไม่ใช่
เอาแล้วที่ชนมาเอา
แรงที่ทำให้
ดีก็วิ่งสไลด์ชนกันเอา
ลอง
เออไป
แล้ว
โอ้โหใคร QW
ยูดับยูวะ
งงมาก
อ่ะก็ใครบอกอยู่ที่
QW มันโคตรสูงแม่งไปแค่นิดเดียว
แรง
ตรงอย่างโลก
คุณเ
โอ้ทำไมมีคนตาหันด้วยวะ
มันนี่
มันนี่ดูเหรอ
ส่งดิ
ตรงกลับ
ส่งแล้วนะ
ตรงไอ้ส่งแล้วเนี่ย
ส่ง
ไหนแบบ
โอ้
ก็กด W อ่ะกดไม่ได้ โอ้ทีหลังเราจะไม่กดเราจะกด
เดี๋ยว
S เอา
เออแล้วแต่ ดู
เอ้ยกด S กด S ยิงกด S ยิง
คือยิง
เออ
เอ้ยใครเปิดมุมวะใครเปิดมุมหรอ
ดูเมื่อกี้เราจะกดดีไปเผลอกด S ก่อน
เดี๋ยว
เนี่ยจะส่งเดี๋ยวส่ง
ต้องชมคนเปิดมุมเว้ย
กดผิด ต้องชมคนมงมากกว่า
ต้องชมคนสั่ง
ไม่
เห็นไหมคนถ่ายมักจะได้ยิงเสมอ
เว้ยบอก
เดี๋ยวนะ
โอ้ไปเร็ววิ่งแล้ววิ่งแล้วคิวดูโอ้โห เอ้ยจะมาเอ๊ะเป็นไง
ไงไม่ไง
บอกแล้วคนถ่ายมักจะได้ยิงจิ้ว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 
นั่นเป็นการเล่นที่แจ๋วมาก
ดูมันมงให้เรา
ก็สวยแล้ว
มงให้เรายิงตูม
เราส่งไปกันเยอะเห็นไหม
ซ้าย
เออแม่งเหมือนใครไม่มีบทบาทในเกมเลยว่ะเอาแต่สั่งด้วยใช่ไหม
ถุยเมื่อกี้ก็เปิดเถอะไอ้สัส
คิดวิวเอา
เมื่อกี้คุโยก
เมื่อกี้ก็เปิดนะเมื่อกี้ไอ้ที่มึงเข้า
อ่า อ๋อเฮ้ย
ตรงนี้
ตรงนี้อีโนยเปิด
ไปแล้วดุ
ใคร
แหลก ปิดตัวปิดมา
อ้างมาอ้างเหมือนดาบเหมือนซอส
เดี๋ยวล่ะกูจะรู้
อ๋อฉลาดตีน
เออรับ
ฮะเรายิงมัน2-0พอใครฮะซอใครตบมือหน่อย
ก็เรา
อ๋อเฮ้ยก็แค่ส่ง อ่ะเอาไป
เอา เจ๊
เออละ ยิงไปไหนยิงนกไปหนึ่งตัวอ้าวไกด์ทำอะไรไกด์
แดง
จะทำอะไรวะ
เออเปิดยาวขึ้นมากูวิ่งแล้ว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 
ได้
ส่งดิได้คือมึงไม่ส่ง คือเมื่อกี้ทำไมมึงไม่ส่ง
เมื่อกี้ EN ใช่ไหม
ฮะไม่อะไรดูไอ้สัตว์
สามารถ
เดี๋ยวกูไปดูไอ้ เออ โอ้โหสวยงามมาลูกเนี่ยยิงสองลูกเลย
เฮ้ย ลูกากูมีประโยชน์กว่าไอ้นั่นตีอ่ะ มีไปเยอะเลย
ส่ง อ้าวไม่ทัน
เก่ง
ไม่รู้ช่องอะไรก็ตีไม่จับกูอยู่แล้วสอบ
เมื่อกี้นะ
ไม่
ต่างเนี่ยก็สวย
เออ ถ้าสวยก็ชมกูไปแล้ว
จะสมมติ
เออ
โอ้สวย
เอ้า ใครเนี่ยชื่ออะไรนะไอ้ทำไมมันส่งไป เอาตัวดีจะส่งได้ไหม
นี่เดี๋ยว
ลูกกูก็ได้ โอ้ใครไปอ่ะลัน
วะ
นะใครส่งเนี่ยใครส่งเนี่ยอี
เอา
รู้เลย เอ้ยบน
ตัว
เอ้ย
โอ้แล้วเหรอ
เอ้ยลัน ไอ้เอ้ย นี่พูดอย่างนี้ให้คนทั้งโลกได้ยินเลย
โอ้
เก็บแล้ว
เอาพวกเดียวกันเลย อ้าวชิบหายแล้วเหลือตัวเดียวโอ้
อย่างเงี้ย
โหเป็นไงมันใจ
ปวดนะ
ก็มันเป็นโก
ที่ไว้
อย่าไปเอามัน โอ้ย อาร์บิว
เด็ก
อีน้อยเอ้ยปีตัวมันไปดีน้อยตัวบนนะตัวบนนะ
เด็ก วงไหนวะ
มึงดูมินิแมปเป็นไหม มันไม่ส่ง
สวัสดีครับ
สวัสดี
ไงวะ
เอ้ยไม่มาดี
อ๋อ
เลยวะ
โอ้ยเจ็บแดง เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ใจเจ็บ
คือเอง
กำลังอะไรนะ
เอาบอลให้กูดิ
เอาเดือนเสียบกันกดกดกด ลึกขนาดจริงไม่น่าวิ่งเล่นเลย เจอลื่น
ตายเลย
เอามันมีเจ็บดำไหมวะเจ็บดำแบบสดๆเลย
โอ้โหว่านี่นะ ไม่ต้องโอ คนที่เล่นไม่เป็นมาเล่นแต่
ไอ้ลูกากู
คิดได้ไงวะ
โอ้โหสวยเฮียมาก
แม่กู
ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 1 นาที ก็จะลงพรุ่งนี้โอ้โหบอกแล้วเอา เกือบเตะเข้ามือตัวเอง
นี่กลางรับเลยเนี่ยส่งกลางรับลง
มึงเอาเจลาเล่นการรับมึงคิดไงเนี่ย
มันเลิกเล่นกลางครับ
มันเลอะ
ส่งดิส่งดิ
ส่ง
โอ้ยเองแล้วเนี่ยกูรู้เลย
เหี้ย
มึงว่าอะไรกู
รู้ใจจะเลย
น่าจะ โอ้โห
อีแดงใช่ไหมอีแดง ทำตัวไม่เก่งเลย
มึงไม่มั่นใจในโกไงมันเลยยิงเข้า เอ้า เปลี่ยนเพลงอีกแล้วเหรอยี่โหไอแอร์
อะไรวะทำกินอยู่
เปลี่ยนเพลงบ่อยดูกูวิ่งเลยดูกูวิ่งแล้วไม่ต้องยิงยิง
ทำกันนะยิงยิง
นี่ ปีโล ปินปินปิน
ไม่ใช่เจ็บแดง
มันจะส่งใครมันจะส่งใครโอ้โหไม่รู้เหรอส่ง
โอ้
อยากมีบทบาท โอ้แม่งไม่น่าเสมอจะชนะละ
เออเจ็บใครต่อยนะ เจ็บเองแล้วเหรอ
อ้าว เอาค้าง
โอ้ยอีแดง
หลุดซะมึงอะ
อ้าว
เตะ
มาแล้ว
เตะ สวัสดีสวัสดีแอน
สวัสดี
เสียงเดียวแล้วนะ มาไป
โอ้ย กู
แย่
ดึงตาต่อไปกูปิวแน่บินไปในอากาศ
นั่นเป็นการเล่นที่แจ๋วมาก โอ้ใช่เลย
เฮ้ยตัวพี่ซอพี่ซอ เซนซิทีฟ แม่งยิงไงอ๋อลีลาไว้เนี่ย สวัสดี
เก็บ เล่นอีกครั้งเล่นอีกครั้ง
ไอ้ล็อกมันกดยังไงวะ
มั่วไป ไม่จะพุ่ง
เอาบ้า
น่า เออ
ยิงยิง
เออ อยากชนะอ๋อเข้าใจเข้าใจอยากชนะ เราเข้าใจดี
ทำให้เกมมันตึงไง
เกมมันตึง
เอ้ยมัน
ไอ้น็อกเอาหน้าซีดดิน็อก
<laughs>
หน้าซีดหน้าซีดน็อก
ออกไปไอ้เหี้ย
อ้าวมันออกแล้ว
โอ้โห
ไอ้น้อยเอ้ยไปทำเข้าไปตัวเองเล่นกัน
อ๋อ
โดนเดี๋ยวเราบินแมว เดี๋ยวเราบินเอาอย่างเขาไปเราเนี่ย
ยิงโอ้แม่ง
โอ้โหโง่เปล่าวะ ใช้สมองตัวไหนยิง
น็อกทำไมต้องนอนเต้นน่ะ
เออออก
เออออกเนี่ย
เอ้าติดอะไรไม่กด A ยิงอะ เรายินเป็นหุ่นเลยนะหุ่นไล่มีคนถาม
เติม
เป็นรายการกลางแขน
ว่าหุ่นไล่กาทำไมจึงกางแขน งง
โอโลเป็นกลับมา
ไม่ต้องพูดน้อย
เอาไป
กูไม่พูดเลย
เอ เออบินนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมจับกินครับ
ตาต่อไปบินนะ
ผีส่งให้โกดิ
พี่สาวกับ
ผีส่งให้โก ผีส่งให้โก
จำน้องชายคนนี้
บอกเขา กดเอเอเออเห็น
ไกด์มาสุกิไหม
เล่น <laughs> บิน
ไกด์
D D W W W
มาสุกิดี ไหม
ไอ้พอละไอ้เหี้ยเล่น
ไกด์ มาสุกิ
W
เล่นเหลือเกินเนี่ย
W
ไอแอส
เขาขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ